สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ 29 สิงหาคม 67 นะครับ เรื่องของ Geographic Risk เข้มข้นขึ้นไปเรื่อย ๆ แล้วนะครับ สงครามฮามาสกับอิสราเอล ซึ่งอิสราเอลก็โจมตีคานฮานิสตลอดเวลา แล้วก็เพื่อหวังช่วยตัวประกัน ซึ่งไม่รู้อาจจะตายไป 1 ใน 3 หรือ 1 ใน 4 ขณะเดียวกันยูเครนกับรัสเซียก็โจมตีและยูเครนนั้นบุกโจมตีเข้าในดินแดนรัสเซียมากยิ่งขึ้น ได้ใช้เครื่องบินกามิกาเซ่ชนตึกสูงของที่พักอาศัยประชาชนชาวรัสเซียด้วย นี่คือสิ่งที่รัสเซียเริ่มเตือนตะวันตกและเตือนอเมริกา ให้อาวุธสงครามที่ยิงระยะไกลได้ถึง 380 หลาเป็นต้นไปนั้น อาจจะเกิดกระทบและเกิดสงครามใหญ่โต เกิดเป็นสงครามนิวเคลียร์ก็ได้ นี่คือภาพรวมในสิ่งที่อเมริกาต้องการใช่ไหม รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียได้สอบถาม เช่นเดียวกันขณะนี้ที่ปักกิ่งนายประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีโจไบเดนจะพบกัน 27 28 29 3 วันนี้เพื่อทวิภาคีของสองประเทศนั้น มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงและเกิดขึ้นในอนาคตหรือไม่ อยู่ที่ผลการเลือกตั้ง ถ้าคามาลาแฮร์ริสชนะเดโมแครตก็จะดำเนินการต่อและคงยืดหยุ่น ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์มาก็คงเก็บภาษีหนักยิ่งขึ้น อย่างที่เขาหาเสียงไว้ 500 600 หรือ 200%เก็บสินค้าจากจีน เพื่อให้บริษัทต่างๆ ของอเมริกากลับไปตั้งฐานผลิตที่อเมริกานั้น ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ ยังยืนยันว่า Geographic Macro Outlook ค่าแรงนั้นต่ำกว่ากัน 4 เท่า และค่าเงินสกุลเงินดอลลาร์อีก นี่คือภาพรวมทั้งหมด ขณะเดียวกันสกุลดอลลาร์ตอนนี้ก็ถูกถล่มเทขายลงมา 101.2 และอาจจะทะลุ 101 เคยลงไปถึง 100.8 มาเรียบร้อยแล้ว เมื่อไหร่จะเบรก100 ลงมาได้ก็คือจะทำให้เงินสกุลแถบนี้แข็งทั้งหมดแม้แต่เงินบาทไทยในอนาคต 2 ปีข้างหน้า อาจจะทะลุลงไป 29 บาทก็เป็นไปได้นะครับ นี่คือ Macro Outlook ของ Economic เพราะเทรนด์ดอกเบี้ยเฟดต้องลดดอกเบี้ยแน่นอนละในเดือนหน้า 0.25 ขั้นต่ำ และตอนนี้อยู่ที่ผลประกอบการของ Earning Result ต่างๆ ในตลอดอาทิตย์นี้ของหุ้น cap ใหญ่ที่เป็นเทคโนโลยี NVIDIA ออกมาก็ไม่ดีเพราะ supply chain นั้นจะมีพอหรือไม่ อย่าลืมนะครับ เพราะมีความต้องการสูงจากจีน แต่ส่งออกไปไม่ได้ของ NVIDIA เพราะกฎเกณฑ์ของอเมริกาทั้งสว สส ออกกฎเข้มข้น เพื่อกลัวจีนจะลุกล้ำไปไกลกว่าที่คิดในเรื่องของธุรกิจ AI ซึ่งต้องการชิป high-end ใหม่ๆ ขณะเดียวกันจีนก็พัฒนาและ Take Over เกิดขึ้นแน่นอนในอนาคต เช่นเดียวกัน นี่คือ Macro Outlook Diversify Trend ดอกเบี้ยลง Equity ขึ้น และ Short Don Short bond เข้าสู่สกุลทองคำและเข้าสู่ Equity แน่นอนในอนาคตอยู่ที่ Earning Result แล้วครับ แต่ตลาดหุ้นอเมริกานั้น bubble หรือไม่เพราะขึ้นมาตลอดเฉพาะ 7 นางฟ้านะครับ Nvidia Amazon Meta Google Apple ทุกอย่างเหล่านี้ เพราะจำมา 2 ปีเต็มๆแล้ว โดยเฉพาะ Nvidia กับ Meta นะครับ เคยตกต่ำจนไม่มีใครสนใจ เดี๋ยวนี้ Meta อยู่ที่ 500 กว่า ขึ้นมาถึง 100 เท่า จาก 50 กว่าเหรียญมา 500 กว่า Nvidia จาก 70 เหรียญมา 1,400 เหรียญ 1,300 เหรียญ ปัจจุบันก็คือ split ออกมาเหลือ 130 140 all time high Apple ก็เช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ กลับมาดูเรื่องของ Globalized Asset Allocation ให้ดีครับ จังหวะเติบโตแกร่งเรื่อง Green Energy เรื่อง EV car และ HEV car เช่นเดียวกัน ที่จะพัฒนาเติบโตแข่ง และต้องการความ เชิงภาษี โดยที่รัฐบาลที่ต้องกระตุ้นเหมือนกับที่ไทยนั้นกระตุ้นตั้งแต่สมัยลุงตู่นะครับ 75,000 ถึง 100,000 บาทต่อคันให้เปลี่ยนเป็น EV ฉะนั้น สั่งเข้ามาขายที่เมืองไทยเท่าไหร่ ก็จะต้องผลิตเท่านั้น ตอนนี้ก็ผลิตได้ 800,000 ทั้งส่งออกและใช้ในประเทศ ต้องผลิตถึง1,500,000 คัน เพราะนำเข้ามาแล้ว1,500,000 คัน นี่คือความต้องการ demand และทุกคนกำลังพุ่งเป้ามา emission โดยเฉพาะประเทศไทยมีศักยภาพในเรื่องของ capacity ในการภาคผลิต hard disk ในเรื่องของ Hewlett Packard เข้ามา Western Digital เพิ่มกำลังผลิตในเรื่อง hard disk ก็คือคอมพิวเตอร์จะเติบโตแกร่งมาก และต้องการชิปเซมิคอนดักเตอร์ AI ทั้งหมดที่จะเริ่มพัฒนาลงมาลงทุนทั้งนั้น ทั้ง Intel ทั้ง Apple ก็มา ทั้งของ Microsoft ก็มา นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ แม้แต่ TSMC Samsung Sony ของญี่ปุ่นก็มาตั้งฐานผลิตในโซน EEC ไทย ฉะนั้นมีความต้องการพลังไฟฟ้าก็ Green Energy ก็คือกลุ่มโรงไฟฟ้าบริสุทธิ์คือเกา GPSC B กิมและก็ EA ยังยืนยันว่าเก็บ consolidate หุ้นเหล่านี้ให้ดีกับหุ้นของ Semiconductor Chip Supply Chain ที่มีความต้องการสูงมากใน AI Data Center Cloud Center ไทยก็เป็นแหล่งฐานผลิตแถบนี้ทั้งหมดที่ทุกคนเข้ามาแม้แต่อาลีบาบาก็มานะครับ อย่าลืมนี่คือภาพรวมทั้งหมด ยังยืนยันว่า Consolidate ผมไม่เปรียบเทียบ หุ้นที่จะเหมือน NVIDIA กับ Meta ในกลุ่ม Semiconductor Chip ของไทยนะครับ โดยเฉพาะ Delta High End จะจำเหมือนกับ NVIDIA ได้แน่นอนใน 1 ปีข้างหน้าถึง 2 ปี เพราะ demand มีความต้องการสูง แล้วจากนี้เป็นต้นไปต้องผลิตเครื่องบิน Boeing เพิ่มผลิตเพื่อท่องเที่ยวของจีนจะเติบโตแกร่งนี่แหละครับ ยังไงก็ต้องใช้ชิปแถบนี้และจีนก็ต้องการภาคผลิตยังไม่มีในเรื่องของศักยภาพของสายการบินจีน แต่ก็สั่งซื้อ Airbus กับ Boeing Boeing พุ่งเป้าเลยครับใน 20 ปีข้างหน้า การท่องเที่ยวจีนเติบโต สิ่งเหล่านี้ก็คืออะไรครับ Supply Chain Semiconductor Chip ฉะนั้น HANA Delta Qualcomm KCE Consolidate Data นั้น Delta นั้นอาจจะ test all time high ที่ 110 120 ใน Q3 นี้เป็นไปได้ ขณะเดียวกัน Qualcomm ก็จะตามมาส่วน HANA กับ KCE นั้น HANA ปีที่แล้วได้เพิ่มทุนไว้ที่ราคาเฉลี่ยอยู่ 58 นะครับ ผมว่าเป้าหมายก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบในไตรมาส 4 สิ้นปีนี้ที่ 58 บาท ได้เช่นเดียวกันเรื่อง PC Board Hard Disk ที่จะเริ่มผลิต เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างมากมายมหาศาล และกำลังส่งออกตั้งแต่ไตรมาส 3 นี้แหละครับ July และ August นี่ก็จะเพิ่มขึ้นในคำสั่งซื้อคอมพิวเตอร์ แล้วก็ชิป supply chain ทั้งหมดจากประเทศไทย ยอดส่งออกจะเติบโตแกร่ง นี่คือภาพรวมภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดที่จะศึกษาให้ดีหนึ่งน้อยก็คือ Healthcare อย่างน้อยก็คือ Green Energy ก็คือ Gulf GPSC B Green แล้วก็ Semiconductor Chip ก็คือ Demand Supply Chain ต้องมีจะเป็น Supplier ฐานผลิตย้ายออกมาจากจีนมาอยู่ประเทศไทยเวียดนามมาเลเซียและก็อินโดนีเซีย นี่คือภาพผนวกทั้งหมดในการลงทุนจากนี้เป็นต้นไป Asset Allocation กำลังเคลื่อนย้ายมา Banking Healthcare Electronic แล้วก็กลุ่มของสายการบินในอนาคตแต่ธุรกิจเหล่านี้ไม่ค่อยมีในประเทศไทยเท่าไหร่ แล้วก็ Insurance นี่คือสิ่งที่demand มีความต้องการสูงมากในการ globalization asset allocation สิ้นปีนะครับ ยังยืนยันว่า 1,500 breaking out ได้แน่ เพื่อปีหน้าจะเติบโต cover short กับรุนแรง และจะไปทดสอบกันใหม่ ในต้นปีหน้าครึ่งปีแรกที่ 1,650 จุด สวัสดีครับ